อาจารย์
อันนี้เรามาดูห้องตากนะ ห้องตาก drying room
คือจะจำลอง
เสียงกล้องเสียงกล้องนะ
ยังไม่เสร็จดีค่ะอาจารย์
จะจำลองตาก
อะไรลูก
ห้องตาก
ห้องตาก หนูเคยเห็นไหมห้องตาก ไม่เคยเห็นเนี่ยแหละเรียกห้องตาก
ตากใบ
ใช่ก็ปลูกตากใบ ก็ห้อยอยู่ห้อยลง
จะทำเป็นจากจังหวัดตากจำลองครับ
อ๋อไม่ใช่จังหวัดตากลูกห้องตาก ห้องตาก โอ้ห้องเก็บของเสียนะฮะ
ครับ อย่างเช่นว่าต้นที่โดนทำลายหรือว่าเชื้อราต่างๆ
สวยนะ ทำสวย
ครับ
ก็มีพนักงานประจำห้อง
ห้องเก็บของเสียเนาะ
มีห้องเก็บอุปกรณ์เรียนอุปกรณ์ต่างๆอันนี้เป็นห้องฆ่า
วัสดุทั้งหมด
เชื้อ
แล้วก็ติดแอร์
ครับ
ยังไม่เสร็จสักทีนะเพราะว่าเรียกอะไรนะไวรัส
โอ้
อีกประมาณไม่เกิน2 เดือนน่าจะเป็นที่
ใช่เราเวลาเมล็ดพันธุ์มานี่เราก็จะ
วางบนนี้จริงเหรอ
แต่ว่าข้างบนนี้เราจะพรางแสง
อ๋อใช้ห้อง ไม่ใช่ดาร์กรูมเนอะ
ไม่ใช่พรางแสงให้เหลือประมาณ 65% แล้วตอนนี้ถาดปลูกนั้นเราวัดแล้วว่า
อ๋อ
ความได้21ต้นต่อถาด
ครับผม
21ต้น ตอนนี้เราใช้เวลาลงตรงนี้เพาะเมล็ดอยู่7 วัน
7 วันถึงต้องย้ายไป
7 วันย้ายเราลงที่นี่มาเลยตรงนี้เราจะปรับเป็นห้องกับห้องสู้ความชื้นสูง7 วันแล้วตรงนี้คือเป็นแปลงเพาะรากและเมื่อครบ1 เดือนก็จะลงแปลงใหญ่
อ๋อ อยู่ที่นี่จนถึงเดือนหนึ่ง
เดือนเราเพาะแปลงใหญ่
แล้วมันจะพอไหมตาลเนี่ย
พอ
กับลงปลูกทั้งหมดของเรา แล้วก็แสงต้อง
แล้วก็ลงแปลงใหญ่
60-70%
ใช่
เพราะเราต้องการเลี้ยงใบ
เราต้องการ เราอันเรียกสุดเลยเราต้องทำรากก่อน
อ๋อรากถ้าทำรากต้องไม่มีแสงมาก
ให้รากให้ แล้วพอ
เทคนิค
ครับแล้วก็จากนั้นก็ให้ใบมัน และใบทับยอดตรงนี้เลย
เอาท็อปที่นี่ด้วยเพราะท็อปตั้งแต่2 อาทิตย์แล้ว
ใช่ครับ
เราเริ่มท็อปครั้งแรก 1 อาทิตย์กับ 2 อาทิตย์
ต้องครั้งแรกทับยอดแล้วก็จัดทรง
ถ้าแสง 100% นี่รากก็จะไม่ดีไม่แน่น
ไม่ได้ นี่เราต้องใช้พรางแสง
รางแสง
พรางแสงด้วย
เราต้องคุมเพิ่มเหรอครับ
ทับเหลี่ยมมุมทับ หินทับอีกทีนึง
อ๋อ
เดี๋ยวตอนที่
เพื่อรากแข็งแรง1 เดือนถึงจะย้ายได้
ย้ายได้ ในเรือนย้ายลงแปลงใหญ่ แต่ว่าถ้านี้
ไม่ว่าจะปลูกอีแวบหรือปลูก
ถูกต้องนะ
เราไม่กลัวปนเปื้อนอะไรนะมันเพราะมันไม่รู้จะเข้ายังไง เราไปย้ายต้องย้ายโรงเรือนไหมหรือว่าที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวไม่ไปไหนเลย
เรามี2โรงแต่ว่าแต่ละโรงเนี่ยก็คือแยกกัน
ก็มีของมันของมันไม่ให้ปนข้างนอกเลยโอ้วางแผนดีมาก
ใช่ค่ะ
อีกโรงเรียนนั้นก็มีห้องนี้เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่าง
ลดการปนเปื้อนมากที่สุดต่อไปเนี่ยต่อไปเวลาปลูกจริงไม่ให้เข้าเลยนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะถ้าเข้าหมดก็จะชื่อ
ยังไหมคะ
อันนี้เป็นนี้เป็นระบบน้ำ
หายหมด นี่อีเว็บนะครับเดี๋ยวอีกทางเข้าทางเชื่อมนะ
อันนี้เรามีทางหนีไฟ
ทางหนีไฟ
ค่ะที่จะออกข้างนอก
เอ้าเอานี่อีเว็บจริงๆด้วย
ใช่ครับ
นี่แผง
เป็น cooling pack
cooling pack
ครับที่เป็นระบบน้ำ
อันนี้เป็นระบบน้ำอะค่ะ
โอ้ยมันเย็นอ่ะ
ครับ
นี่ระบบน้ำ
ระบบน้ำแล้วก็อากาศก็จะดูดผ่านระบบน้ำ
โอ้
แล้วก็เข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในเลยเย็นเลย
ครับ เสร็จแล้วทางนี้ก็จะเป็นทางเดินเพื่อ
นี่ระบบ EVAP นะครับ เอ้านี่คือ2ชั้นอีกถูกต้องชัดเจน
ของชั้น ครับ
พี่ชูครับนี่2ชั้นน้องเอ๋ เห็นไหมของเขา2ชั้นของเขา3ชั้นด้วยซ้ำไป นะครับถือว่าถูกต้องตามมาตรฐานได้
แล้วก็มีกล้องทุกมุมทุกพื้นที่มีกล้อง
ทุกพื้นที่มีไฟมีอะไรอีกนะ
ครับ
เห็นหมดมีกล้องวงจรปิดไหมลูก CCTV
และกลางคืนก็ใช้โซลาร์เซลล์ไฟฟ้ารอบ
ครับผม
และหลังจากนี้เราก็จะเดิน เราจะเดินท่อ PE รอบแล้วก็เราจะใช้เราจะหมัก
แล้วกำแพงนู้นก็มีอีกชั้นนึงอีก
มี
โอ้โหมัน3ชั้น4ชั้นเลย
กำแพง safety
สุดยอดแล้วคือไม่ใช่ป้องกันคนนอกหรอกป้องกันคนในจะหนีออกไป
ไม่ผ่านให้มันรู้ไป
เรือนจำ
แบบนี้มันเรือนจำแล้วมันไม่ใช่ข้างนอกเข้ามาแล้ว
โอเคเดี๋ยวพาไปดู
อ้าวเดี๋ยวตาม
แปลงปลูก
อาจารย์ไปดูนะครับ
แปลงปลูก
อันนี้เราไปดูนะครับ Greenhouse Evaporative Cooling System นะครับปลูกแบบ EVAP นะมีผ่าน สแกนนิ้วด้วยนะครับความปลอดภัย โอ้ อากาศเย็นว่ะไม่ได้เลย ดูฮะดูดิกี่ตารางเมตรอาจารย์เอกับบีแบ่งกันยังไงหรือเท่ากันเท่ากันไม่เท่ากัน แบ่งกันทำไม
ก็วันก่อนหน้านี้เราจะทำการ ว่าเราจะเป็นแม่ตา ผมก็เลยยังไม่กั้น
อ๋อ
ตอนแรกอันนี้จะ
ปลูกได้กี่ต้น
แค่ตอนเนี้ย เราแค่ลงแค่500ต้นเป็นพันไป
ทำชั้นเดียวหรือสองชั้น
มันและคือสมมติว่าถ้าประสบความสำเร็จก็ค่อยขึ้น2ชั้น
อ๋อนี่ชั้นเดียวก่อน
ใช่
ได้500 กว่าต้นเนาะ
ทั้งหมด800
ฝั่งนู้นด้วย
ใช่ค่ะ
เอาดอด้วย
800หมายถึงว่าครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
ค่ะเพื่อให้มัน
ไอ้ดำๆนี่อะไร
อันนี้ภาชนะปลูก
นี่ smart pot ค่ะอาจารย์
เข้าไปทางนี้ก็ได้ เข้าไปทางนี้
อ๋อนี่ไงเหมือนกัน
อันนี้ภาชนะปลูกที่
วัสดุปลูกเนาะ
ครับวัสดุปลูกวันนี้หลังจาก1 เดือนหรือ 15วัน
เหมือนข้างนอกไหม
ครับเหมือนกัน
นี่คือ smart pot ค่ะอาจารย์
แล้วก็ ครับ
มัน
อ๋อ smart pot
ระบาย ใช่ค่ะ
โอ้ไม่เคยเห็นเลย smart pot น้องชุกครับ smart pot
วันนี้เราทำในร่วมกันแล้ว
เคยเห็นไหมน้องคิง smart pot
อ๋อ แต่ได้60 กิโล
ชุครับชุมาดูนี่ชุมาอย่าไปเชื่อแม่เยอะ ชุนี่ smart pot เคยเห็นไหม รู้จักแต่ตะกร้า30 บาท
วันนี้คือทำเดิม
แม่ครับรุ่นแม่เคยเจอไหมรุ่นนี้เคยเรียนไหม smart pot แม่ไม่เคยเรียน ถามยากแล้ว
แต่ว่าต้องคนนี้
ตั้งแต่พ่อป๋านี่ป๋าเก่งเห็นไหม
แบบนี้
แม่จะไม่เชื่อได้ไงพ่อไม่ใช่เสพดูท่านรู้หมดอ่ะ ดู ท่านเก่ง
ในทีนี้จะไม่ร้อนเราใช้ระบบ
แต่ยิ่งใกล้ตรงนู้นยิ่งเย็นไหม
รับ เย็น
หรือเย็นเท่ากันหมด
เย็นกว่าครับ
เย็น
พัดลมอีกอาจารย์
ไปได้สักประมาณ2 ชั่วโมงก็เข้าไป
อ๋อ
อาจารย์นั้นปลั๊กพัดลมหมดเลย เดี๋ยวต้องลงพัดลมอีก
เอาตรงลงพัดลมเอง
พัดลมเพื่อให้อากาศมันโปร่ง ให้กิ่งก้านมันโยก อันนี้คือเอาดอ
เอาดอเราจะขนยังไงผ่านช่องนี้ไปหรือออกข้างทางนู้น
ไม่ใช่ ต้องมีทางเข้าอีกทาง
อ๋อ
เอาดอ แค่นี้ร้อนลงมา พัดเข้ามา
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ฉะนั้น
กล้องก็เห็นได้หมดนะครับนะกล้องกี่ตัวได้ครับเนี่ย
หมด อันนี้4 ตัว อ๋อ8 ตัว
ทั้งหมด 34
1 2 3
ในห้องนี้8ตัว
8
ใช่ไหม
ฝั่งละ8
ฝั่งละ8ก็16
เยอะแล้ว
เยอะมาก
แล้วไม่ว่าฝนจะตกหรือว่ายังไงเราให้ควบคุมได้หมด ความชื้นข้างนอกไม่เกี่ยว ถ้าฝนตกแดดออกแดดจ้าฝนแรงออก เพราะว่าหลังจากปลูกไปแล้ว2 เดือนเนี่ยทำไป2 เดือนเราเริ่มทำดอก
2 เดือนแล้วทำดอกแต่ใช้โรงเรือนเดิมแต่ปรับแสง
ใช้เว็บเดิม ปรับแสง ทำดอก
เราเดี๋ยวจะซื้อโคมไฟ full spectrum มา
แต่ว่าระบบน้ำเราใช้ smart farm อันนี้เป็นมีสายลากมาเสียบ
smart farm
smart farm ให้น้ำ
ใช้ระบบ IoT ควบคุม
ทั้งหมด ระบบปุ๋ยนี่จะมีระบบปุ๋ย
ก็เติมเป็นระบบเหมือนกัน
เรา ทำปุ๋ย
มากับน้ำไหม
เราทำปุ๋ยน้ำเองแต่ว่าเราแยกแต่ว่าใช้โซ่เดียวกัน
แยกถัง
ใช้โซ่เดียวแยกถัง ใช้ระบบ
แล้วระบบปุ๋ยที่ให้ไปเนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละ ช่วงอายุก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
และแต่สูตรที่เราคำนวณ
แล้วแต่ทำใบกับทำดอกต่างกันช่วงทำใบทำดอกแต่ว่าช่วงดอกกล้าไม่ต้องให้
คุณจะกล้า
ไม่จำเป็นต้องให้
2 อาทิตย์นะ
ครับไม่ต้อง
แต่หลังจาก 2 อาทิตย์1
เพราะว่าใน
เดือนพอทำรากก็ให้ปุ๋ยใหม่
พอเข้าช่วง1 เดือนหลังจาก1 เดือนต้องให้ปุ๋ยน้ำ
อ๋อก่อน1 เดือนไม่ต้องให้
ไม่ต้อง
ให้รากแข็งแรงก็ใช้แค่แสง
ครับไม่ต้อง
60-80%
ให้สังเคราะห์แสงให้ พืชสังเคราะห์แสง
ให้รากแข็งแรงเนาะ
ครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้ปุ๋ยกับให้น้ำกับปุ๋ยรอบอย่างนี้เราผลิตไปเราผลิตเอง
มันจะมีรางมามันจะมีรางน้ำอีกอาจารย์
เหรอ
แต่ว่าวันนี้ถ้าอะไรที่เป็น IoT เล็กๆน้อยๆหนูจะไม่ติดก่อนเพราะว่ากว่าจะได้ปลูกอ่ะมันจะร้อน
ครับ ครับ
เพราะว่าระบบมันยังไม่ได้รันงาน
ครับ
ดังนั้นอ่ะแต่เราวางโครงสร้างไว้สำหรับการแอดมาเรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะ IoT อ่ะเราทีหลัง
อ๋อ IO แต่ถ้าช่อดอกที่ไม่มีมาตรฐานกับเมล็ดเพาะก็ต้องแจ้ง
อันนี้ก็ดินที่เราเก็บไว้อันนี้กันน้ำหน่อยค่ะอาจารย์ ก็
ไม่ต้องเปิด บางทีถ้าเราไปอ่านในระเบียบมันเขียนค่อนข้างยากแต่ถ้าทำจริงก็ประมาณนี้แหละ
ตอนแรกกันที่เราไปบอกว่าที่ไปกับอาจารย์นั้น
ใช่ฮะ
ระวังหล่นนะ
ครับที่มึงว่านั่นเมื่อกี้
ตอนแรกหนูว่าแค่ทำจูบแล้วพี่ปูบอกว่าพูด หนูก็ขุดฝังเขา
ใช่ก็ขุด ก็ฝังกลบนู่น ก็รอบขอบชิดมาก
ได้นะ
ตามสเปค
ไม่ขายหน้าเอาอ่ะ
เกินสเปคไปออกไม่ได้เลยหนีไม่ได้เลยเอากัญชาเขาอะเข้ามาได้แต่หนีไม่ได้อะ